สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4,000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8,000
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันหวานจะพาไปตามติดความเคลื่อนไหวล่าสุด ของคู่พระนางซุปตาคู่ซี้พี่บอยปกรณ์และสาวมากกี้ราศีที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนเดียวกันค่ะ เลยจับมือกันไปทำบุญใหญ่เป็นประจำทุกปี และในปีนี้ได้ข่าวว่าบรรยากาศคึกคักประทับใจสุดๆ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เป็นเพราะมีวันคล้ายวันเกิดในเดือนเดียวกันนั่นก็คือ 20 สิงหาและ 22 สิงหา พระนางคู่เกรียนของวงการบอยปกรณ์และมากกี้ราศีก็เลยจับมือทำบุญใหญ่ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ค่ะ โดยปีนี้สาวกี้อายุครบ 23 ปี และหนุ่มบอยอายุครบ 29 ปี ทั้งคู่ก็ได้ชวนครอบครัวของตัวเองพร้อมแฟนคลับกว่า 1,000 คน เดินทางไปที่สถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนพญาไทปากเกร็ด โดยเหล่าแฟนคลับได้ออกแบบเสื้อยืดปกรณ์ราศีจำนวน 500 ตัว มาขายตัวละ 250 บาท เพื่อนำเงินทั้งหมดร่วมทำบุญโดยไม่หักค่าใช้จ่าย ซึ่งก็ขายดีมากจนหมดในเวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้น งานนี้ก็ได้ยอดเงินบริจาคให้กับบ้านเด็กอ่อนพญาไทกว่า 127,455 บาทค่ะ นอกจากนี้คุณแม่ของทั้งคู่ก็เป็นตัวแทนนำเค้กวันเกิดก้อนโตมาเซอร์ไพรส์พร้อมกับเสียงร้องเพลง Happy Birthday ดังกระหึ่มจากแฟนคลับนับพันอย่างสุดประทับใจค่ะ
ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้นะ
ที่จริงเราก็อยากจะแบบหากิจกรรมสำหรับแฟนคลับที่แบบว่าขอบคุณเขาที่คอยแบบว่าติดตามผลงานเราคอยแบบมาเชียร์เราตามงานต่างๆอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
เออใช่ใช่ ครับผมก็วันนี้ก็ได้ขอบคุณแฟนคลับด้วยแล้วก็เหมือนกับได้บอกบุญด้วยได้ชวนมาทำบุญด้วยกันด้วยก็ยิ่งดีอะไรเงี้ย
ค่ะ สำหรับ
ครับก็ฮะ
แฟนคลับ ที่อยากได้เสื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมีโพสต์ลงใน Instagram แล้วกันว่า
ใช่ของเราสองคนว่าจะติดต่อซื้อที่ไหนรายละเอียดยังไงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วเดี๋ยวจะส่งให้
ครับผมใช่
ส่วนตอนนี้หวานๆก็มีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในละครเรื่องสาปพระเพ็งมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะ ซึ่งเป็น character ที่หนุ่มอเล็กซ์เรนเดลถึงกับโอดครวญว่า หินสุดๆเลยล่ะค่ะ
เป็นนักแสดงอีกคนที่เปลี่ยนบทบาทให้แฟนๆ ได้ดูกันไม่เคยเบื่อล่าสุดหนุ่มอเล็กซ์ก็ได้บทที่ท้าทายที่สุดในชีวิตการแสดงในละครสาปพระเพลงเพราะเล่น2ยุค2ตัวละคร ยุคแรกเป็นสุเลวินนักบวชตาบอดผู้มีญาณผู้รู้อนาคตแห่งเมืองพระอาทิตย์มือขวาของพี่จอนนี่ซึ่งอเล็กซ์พูดเลยว่าเป็นบทที่ขอจดจำไปอีกนานเพราะไม่มีส่วนไหนง่ายเลยทั้งเสื้อผ้าทั้งเอฟเฟกต์หัวโล้นที่สำคัญไม่สามารถส่งสายตาแสดงอารมณ์กับใครได้ส่วนยุคปัจจุบันเป็นวิวซึ่งมีความรักต่างรุ่นกับรุ่นพี่เบนซ์พรชิตาคู่ปรับเก่าจากชาติก่อนแถมถูกกำหนดให้ยอมสาวเบนซ์ทุกชาติไปรับบทหนักขนาดนี้แฟนๆต้องรีบให้กำลังใจกับหนุ่มอเล็กซ์กันด่วนเลยค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะช็อกนิดหน่อยครับเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้มาก่อนโดยภาษาด้วยภาษา ด้วยหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง เราไม่เคยเล่นละครแนวนี้มาก่อนไงครับมันก็เลยแบบ มีติดขัดมีปัญหาในการทำงานอยู่พอสมควรครับ
เป็นเชื่อว่านักแสดงทุกคนก็แสดงออกมาเต็มที่โดยเฉพาะอเล็กซ์นะคะ <laughs> ทุ่มมากสำหรับเรื่องนี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะสาบพระเพลงค่ะ
ส่วนแก๊งดาราหน้าใสจากซีรีส์จุดนัดพบปี 2 นำโดยผู้จัดคุณตู่ปิยวดี บีมกวี ออมสุชา นองธนา เพชรนาระ ดีเจพุทธและน้องอันดาเมื่อวานนี้ก็กระชากวัยกันเล็กๆ พร้อมด้วยแฟนๆ ซีรีส์ผู้โชคดี 20 คน นัดพบ Meet and Greet กันแบบ Exclusive ที่สวนสนุก Dream World เริ่มด้วยบรรยากาศหลอนปนฮากันที่บ้านผีสิงที่ทุกคนรอคอยกันก่อน และพากันไปขาสั่นกับนานาเครื่องเล่น งานนี้ก็เลยได้วัดใจว่าใครนะป๊อตที่สุดในแก๊ง
เดี๋ยวเราจะเล่นไวกิ้ง
ฮะ อันนี้มันหวาดเสียวเกินไปค่ะ
วันนี้ผมไม่ค่อยสบายครับ อันนี้เราต้องเก็บแรงไว้ที่เครื่องเล่นที่หนักกว่านี้ครับผม
รถไฟคุณปู่
ใช่ครับผม
ก่อนจะปลอบใจปิดท้ายกันด้วยมินิคอนเสิร์ตจากทีมนักแสดงจุดนัดพบปี 2 ที่เตรียมมาเฉพาะแฟนๆซีรีส์ที่รักกันมายาวนาน 1 ปีเต็ม และจะรักกันไปยาวๆต่อไปในปี 2 นี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเรามีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เวลาไปไหนเนี่ยจะมักจะมีคนมาถามว่าเฮ้ยเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป
ฝากชมด้วยนะคะ 5 ทุ่มครึ่งวันเสาร์นะคะ
เบรกความตื่นเต้นที่จะต้องเดินทางไปเป็นตัวแทนสาวไทยประกวดบนเวที Miss World 2013 ที่ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวานนี้นาตาลีกัญญาพักพร้อมบุ้งกีรชาและเอมสุกลนิตรอง Miss Thailand World ทั้ง 2 อันดับก็ได้ไปร่วมทำความดีกับผู้บริหารของ BEC Tero Entertainment BEC Tero Radio และ BEC Tero Music พร้อมนักแสดงหนุ่มเชนเตชิน รวมถึงเหล่าศิลปินสังกัด BEC ทั้งเฟลโลเฟลโล โอ ซาวีนาและปิงปองในโครงการ BEC Tero Care เพื่อบ้านตะวันใหม่ครั้งที่ 4 จัดกิจกรรมให้ความบันเทิงกับน้องๆบ้านตะวันใหม่มากมาย และยังได้ร่วมกันมอบห้องอินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษา รวมทั้งสิ่งของจำเป็นให้แก่น้องๆ ปิดท้ายด้วยมื้อกลางวันแสนอบอุ่น ที่ทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับอิ่มใจยิ้มไม่หุบ ขอให้กุศลครั้งนี้ส่งผลให้นาตาลีประสบความสำเร็จบนเวทีระดับโลกด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ
นาตาลีดีใจยิ่งกว่าเด็กอีก ได้เล่นบ้านลงมาค่ะดีใจมากๆเลยแล้วก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยที่ BEC Tero จัดค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับก็ดีใจก็ทุกครั้งได้เห็นเด็กๆก็ดีใจอิ่มใจเหมือนกันครับอิ่มบุญด้วยครับ
ละครแค้นเสน่หากำลังเข้มข้นก้นหม้อสุดๆแล้วค่ะล่าสุดแม่ครัวผู้จัดพี่ไก่วรายุทธก็เปิดโปรเจกต์ใหม่ให้แฟนๆได้พิสูจน์รสชาติของพี่ไก่อย่างเป็นทางการกับการเปิดร้านขนมวาลาโนที่ชั้น 4 สยามเซ็นเตอร์โดยมีคุณประวิทย์คุณอรัญญามาลีนนท์พร้อมเหล่านักแสดงและทีมงานผู้จัดอีกเพียบมาร่วมกันชิมขนมสูตรพิเศษไม่เหมือนใครเพราะพี่ไก่คิดสูตรเองจากการเรียนอย่างจริงจังทั้งประเทศไทยและญี่ปุ่นและทำเค้กวันเกิดให้ชาวช่อง 3 ชิมการสนั่นเมืองมาแล้วโดยรายได้ของวันเปิดร้านพี่ไก่จะนำไปสมทบทุนสร้างอาคารมูลนิธิเพื่อนศิลปินหลังที่ 8 ที่โรงเรียนจารุสรบำรุงปทุมธานีเริ่มต้นด้วยบุญใหญ่ขนาดนี้รับรองว่าละครแค้นเสน่หาอวสานคืนวันอังคารนี้อร่อยเหาะติดปากติดใจแฟนๆแน่ค่ะ
วราโนวราย่อมาจากวรายุทธโนแปลว่าไม่มีอย่างที่คุณอยากกินไม่มีอย่างที่คุณอยากได้ไม่มีคุณที่อยากทำแต่มีอย่างที่ไก่อยากทำให้คุณกินแต่ละวันทำไม่เหมือนกันอยู่ที่อารมณ์ของไก่เองว่าจะทำอะไร
ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปลุ้นใจหายใจคว่ำส่งท้าย 2 ตอนสุดท้ายกับละครเรื่องแค้นเสน่หากันแล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาของหวานแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ